สวัสดีครับ นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีข้อมูลเหรียญ ที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ เก็บแล้วขายได้เลย ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูลเหรียญ ก็ อยากจะฝาก นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องสมาคม ชาแนล ด้วย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีโอกาสได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมตลอดไป ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ ที่มีแล้วขายได้เลย มีช่องรับซื้อ เหรียญแรก ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ ถ้าพบเจอนะครับก็เก็บ เก็บสะสม เก็บไว้เยอะๆนะครับ ถ้าเรามีเหรียญหลัก เราก็แนบไปขายกับเหรียญหลัก นะครับ ก็มี สองสาม ช่องที่รับซื้ออยู่ ช่องสมาคม ชาแนล นะครับ ไม่ได้รับซื้อนะครับ ทำคลิปให้ เพื่อนๆได้ รับชมเท่านั้นเอง เกี่ยวกับเหรียญขายได้ มีช่องรับซื้อ แล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับ ช่องที่รับซื้อนะครับ เราก็ขายอยู่ เป็นประจำ นะครับ แต่ เราจะแนะนำให้ นะครับ เราจะไม่เอ่ยชื่อช่องกลัว ไม่ถูกใจ เจ้าของช่อง นะครับ แต่ถ้าสนใจนะครับ ดูคลิปของช่องสมาคม ชาแนล ก็ไปติดตามเอาเอง นะครับ ช่องสามช่องนี้ จะเป็นช่องที่ เขาใช้คำว่า เป็นพ่อค้าคนกลาง ราคาซื้อเขาก็ซื้อในราคากลาง เขาจะพูดว่า ซื้อมาขายไป ซื้อแล้วก็ต้องขาย เอากำไร นะครับ ถ้าไม่ ไม่มีกำไรไม่รู้จะซื้อไปทำไม นะครับ อันนี้ก็คือ สโลแกนของช่องเขา นะครับ ก็พูดง่ายๆนะครับ ก็เป็นธุรกิจ อ่า อีกธุรกิจหนึ่ง เป็นธุรกิจ ส่วนตัว นะครับ มันก็ ไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆที่ประกาศรับซื้อเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ อาจจะ ซื้อไม่จริง นะครับ ช่องสามช่องที่พูดถึง เขาไม่ได้ประกาศรับซื้อในราคาเป็นหมื่นเป็นแสน นะครับเป็นราคาหลักสิบและหลักร้อยหลักพัน ตามที่ เหรียญ ช่องของเขาประกาศรับซื้อ เท่านั้น ถ้าเหรียญที่ช่องของเขาไม่ได้ประกาศรับซื้อ นะครับเขาก็ไม่ซื้อนะครับ ก่อนที่จะส่งก่อนที่จะขายเหรียญนะครับก็ต้องส่งรูปเหรียญ ไปให้เขาดูก่อน นะครับพอเขาดูเสร็จเขาก็จะประเมินราคา ก็จะ ติดต่อการซื้อขายกันในกระบวนการต่อไป สำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ